สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ร้านน้อยกระเป๋าถักมานำเสนอกระเป๋าถักเชือกร่มนะคะ วันนี้มีถุงแก้วเยติมานำเสนอค่ะ เราจะขายในราคาปลีกอยู่ที่100ขออภัยนะคะ99 บาทค่าส่ง20นะคะถุงใส่แก้วเยติค่ะด้านล่างส่วนด้านบนเป็นกระเป๋าถักเชือกร่มนะคะ อันนี้เรามีทั้งปลีกและส่งค่ะแม่ค้าพ่อค้าท่านใดสนใจก็ ทักแชทหรือว่าทักข้อความได้นะคะอันนี้ค่ะจะเป็นทรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเรามาอัปเดตให้ท่าน เพื่อนๆชาว YouTube ดูนะคะหรือฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เพจน้อยร้อยเรื่องด้วยนะคะช่องน้อยร้อยเรื่องที่ YouTube ค่ะแล้วก็ Facebook เพจน้อยร้อยเรื่องแล้วก็ครอบครัวสุขสันต์เจน้อยนะคะ ด้านในกระเป๋าใบใหญ่ของเราจะมีซิปทุกใบนะคะนี่ค่ะ ด้านในเราจะมีซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซับในข้างในด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะเราจะใส่ซับใน นะคะ ใบใหญ่นี้จะขนาดประมาณ 14 ถึง 14.5 นิ้วนะคะเป็นงานแฮนด์เมดค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าบางคนอาจจะถักได้บางใบอาจจะได้ 14.5 บางใบอาจจะได้ 14 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่วัดจากก้นตรงนี้นะคะถึงตรงนี้ข้างด้านบนอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ ใครสนใจทักได้นะคะไปเป็นของฝาก ให้ ญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ นี่ค่ะเรามีทั้งขายปลีกและส่งนะคะ แล้วก็มีเชือกร่มขนาด 2.5 มิลจำหน่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ อันนี้คือเชือกร่มนะคะเชือกร่มที่เรามากองพะเนินไว้เตรียมแพ็คเข้าถุงค่ะ เตรียมส่งลูกค้ากันนะคะแต่ถ้าใครสนใจทักได้ค่ะมีทั้งปลีกและส่งเดี๋ยวจะปัก ช่องทางติดต่อให้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ขนาด 2.5 มิลทั้งหมดนะคะไม่มี 1.8 ค่ะทางร้านไม่มี 1.8 จำหน่ายนะคะขนาด 2.5 มิลค่ะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ